พี่สู่มองโลกในแง่ดี พี่พยายาม เพราะว่าพี่ไม่อยาก พี่ไม่อยากเป็นคนแบบ ถ้าเรา ถ้าเรามองโลกในแง่ไม่ดีตลอด น้องฮักแพง ตัวเราเองที่ ตัวเราเองแหละที่จะไม่มีความสุข คือพี่ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดอย่างพี่หรือเปล่าเนาะ แต่พี่ แต่พี่คิดอย่างนั้นนะ น้องฮักแพง เพราะว่าพี่คิดว่าพี่คิดดี แล้วพี่ก็ทำดีที่สุดแล้ว แล้วเราก็จะไม่เสียใจกับการกระทำที่เราทำลงไป แล้วถ้าเกิดวันหนึ่ง เราทำกับคนคนหนึ่ง เราทำเต็มที่แล้ว เราทำดีที่สุดแล้ว แต่เขากลับมองข้าม แล้วเราก็จะไม่เสียใจ น้องฮักแพง เพราะเรามองไม่เห็นในจุดบกพร่องของเรา เหมือนอย่างที่น้องฮักแพงบอกว่า น้องฮักแพงยังมองไม่เห็น ในจุดนั้นของพี่อะไรประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วมันอาจจะมีก็ได้ แต่คนเราเหมือน ถ้าเปรียบเหมือน เหมือนอีกคำหนึ่งที่ ที่ ที่เขาพูดกันเนาะ น้องฮักแพงที่เขาบอกว่า ความรักทำให้คนตาบอด เห็นกงจักรเป็นดอกบัว อะไรประมาณนี้ แต่ แต่พี่ พี่ก็แค่เปรียบ เปรียบเทียบเนาะ แต่หมาย หมายถึง ในความรู้สึกของ ของน้องฮักแพงก็มันอาจจะไม่ได้ถึงระดับนั้นอะไรเงี้ย แต่หมายถึงเปรียบ เปรียบเทียบ เปรียบเปย เปรียบเปยให้ฟังอะไรประมาณเนี้ยเนาะ กินอะไรคะแม่ น่ากินจังเลย อ่า ต้มจืด แม่พยายาม แม่พยายามงดแป้ง เพราะว่า ถ้ากินแป้ง มันจะทำให้เราฉุเร็ว เรากิน กินอย่างเงี้ย ก็เหมือนเรากินผักกินอะไรเนาะ ต้ม เอาตัว เอาตัวชาม ของ ของเขาล่ะ อ้าว อ้าว แล้วตัวชามของเขาล่ะ มานั่งใกล้ๆนี่มา ชามเดียวก็พอ เดี๋ยวจะป้อนเอง มา ไม่ต้องกินหลายชามหรอก ตัวเองคำ เขาคำอย่างเงี้ย เนาะ น่ารักจะตาย ขอ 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 ขอจีบได้ไหม เดี๋ยวเอาเบอร์โทรเขาไป <laughs> อืม ภาค ภาค ภาคจะจีบอะ ภาคถามอายุ อายุพี่หรือยังว่าพี่อายุเท่าไหร่ ภาคสี่สิบ ภาครู้ไหมภาคกับพี่น่ะ ห่างกันสี่สิบปี ภาค เอาไปเอาไปนอนคิดดูใหม่นะภาคนะ พี่โทรมานะ เบอร์โทรมันก็แพงสิจ้าภาคจ๋า เดี๋ยวนี้ใครเขาใครเขาใช้โทรศัพท์เบอร์โทรทางไกลกันคะ ไม่มีหรอก เบอร์โทรมันแพง น้องตอบไปว่าแฟนไม่มี มีแต่ผู้ชายกับลูกสามคนนะคะ <laughs> ใช่ไหม น้องฮักแพง <laughs> พี่สุวันนี้มีหนุ่มมาหยอก น้องถามว่ามีแฟนยัง เออชอบชอบฮักแพงจังอาจารย์ว่าใช่ไหมน้องฮักแพง น้องฮักแพงก็เลยบอกบอกไปว่าไม่มีแฟนมีผู้ชายอยู่คนนึงแล้วก็มีลูกสามใช่ป่ะ <laughs> พี่โทรมานะภาค เธอกับพี่อ่ะ เธอนะรุ่น รุ่นลูกเลยนะ ห่างพี่ยี่สิบปีเลยนะภาค น้องต้องตอบไปว่า แฟนไม่มี มีแต่ผู้ชายกับลูกสามคน ขอบคุณทั้ง หกสิบสอง ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมาก ๆ กับสิบเลิฟ